บ้านคุณคุณไหมเล่นนะไปพูดดีกว่าถามเรื่องอะไรก็มีชีวิตจังท้องเดียวอ่หละเลองบ้องลองคุอ่ไม่ไม่ Này <laughs> Này <laughs> <laughs>